สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันปรีดาวันเดือนฉายจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัวนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter วันนี้ชาวบ้านและเยาวชนตำบลกะมิยออำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีใช้เวลาว่างในการทำกิจกรรมร่วมกันค่ะนั่นก็คือการคัดแยกขยะโดยใช้มัสยิดเป็นศูนย์กลางในการจัดการเพื่อลดปริมาณขยะในครัวเรือนค่ะก่อนที่จะนำไปขายที่จุดรับซื้อใกล้ๆกับชุมชนติดตามได้จากนักข่าวพลเมืองกะมิยอค่ะ
ทุกๆเดือนที่เยาวชนตำบลกะมิยอ อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี จะมารวมตัวกัน เพื่อเชิญชวนสมาชิกในชุมชนเก็บขยะตามครัวเรือนและบริเวณชุมชน เพราะรู้ว่าความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของความศรัทธาที่ทุกคนมี เมื่อเก็บแล้วบางคนสะดวกก็นำมาใส่ตะแกรงไว้ที่หน้ามัสยิด อีกบางส่วนก็มีอาเดะขับรถโชเล่ไปรับตามบ้าน แล้วนำมาคัดแยกรวมกันที่หน้ามัสยิดกะมิยอ ก่อนจะนำไปขายที่จุดรับซื้อใกล้ๆหมู่บ้าน
จุดเริ่มต้นนะครับในการทำโครงการขยะขึ้นมาเนื่องจากว่า จากการได้ประชุมกันในกลุ่มเล็กจะพบว่าในชุมชนเราเนี่ยยังมีการเก็บขยะที่ไม่ถูกต้องและก็ บางสิ่งบางอย่างก็มีการเผาขยะที่ย่อยสลายยากนะครับเราก็มีความเห็นว่าจากสถานการณ์ขยะที่มีการ ทิ้ง ในแต่ละสัปดาห์และแต่ละเดือนที่เยอะมากเราก็คิดว่าเราน่าจะทำโครงการขยะเพื่อให้ลดขยะภายในชุมชนและก็ทำให้ชุมชนเกิดความสะอาดนะครับ
ก็คือเยาวชนมีหน้าที่ เก็บขยะ ที่ชาวบ้านรวบรวมไว้ที่บ้านอยู่แล้ว ที่มาตั้ง ริมไหลทาง ทุกวันที่เราประกาศว่าวันนี้เราจะเก็บขยะ ความสำคัญของเยาวชนก็คือว่าเยาวชนสามารถ นำขยะที่ ชาวบ้านเก็บไว้ที่บ้านนำไปรวมเป็นศูนย์กลางที่มัสยิดได้แล้วก็มาแยกขยะแล้วก็นำไปขายได้ทำไมเราต้องใช้เยาวชนเพราะเยาวชนมีความแข็งแรงมากกว่าแล้วก็มีความ ไวมากกว่า
ทุกวันนี้เมื่อดื่มน้ำ ดื่มนม กินขนม หรือใช้กล่องกระดาษ เหล็ก ขวดต่างๆแล้ว ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ในบ้านเราจะไม่ทิ้งให้เป็นขยะ แต่จะรวบรวมไว้ใกล้ๆตัว ไม่ว่าจะเป็นในตะกร้า ในถุงใช้ซ้ำ เพราะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีค่า สามารถนำไปร่วมทำบุญบริจาคเข้ามัสยิดได้ วันนี้เป็นครั้งที่ 8 มัสยิดได้รับเงินบริจาคจากสมาชิกชุมชนแล้วถึง 9,503 บาท
ประชาชนได้รับทราบว่าที่จริงแล้วขยะมันมีทั้งคุณค่าและก็โทษของมัน แล้วก็ขยะที่เป็นคุณค่าเราจะสร้างยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้กับหมู่บ้านของเรา การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดนะตอนแรกคือจิตสำนึกนะที่มีต่อชุมชนก็คือ มันมีความรู้สึกว่าคนเราต้องตระหนักถึงชุมชนมากขึ้น แล้วก็ยิ่งเป็นขยะที่เกิดประโยชน์ให้กับชุมชนของเราด้วยที่เราเรียกขยะบรกัต ที่เราเอาขยะส่วนนี้นะคะของหลายๆบ้านมารวมกันนะคะที่จุดศูนย์รวมยิ่งเป็นมัสยิดด้วยจะเกิดบารอกัตกับชุมชนของเรานะคะ
ปีนี้เป็นปีที่2แล้วที่พวกเรามาร่วมกันทำความดีในนามของการจัดการขยะหมู่ 236 ในชุมชนกะมิยอ ขยะที่ลดลง 6,000 กว่ากิโลในปีที่ผ่านมา พร้อมกับคนทำความดีที่เพิ่มขึ้นเป็น 400 กว่าคน เช่นเดียวกับที่มีเพื่อนเยาวชนมารวมตัวกันทำกิจกรรมนี้เพิ่มขึ้นกว่า 100 คน ผลของงานเหล่านี้ได้ปรากฏชัดแจ้งแก่ใจเราทุกคนแล้ว อินชาอัลลอฮ์ มุฮัมมัดฮะยีเจเลาะห์ถ่ายภาพ สาวนีเซงปี นักข่าวพลเมืองกะมิยอ รายงาน
การรวมตัวของเยาวชนในครั้งนี้อาจจะไม่ใช่แค่การนำขยะไปขายเพื่อให้ได้เงินมาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่เป็นการสร้างจิตสำนึกในการทิ้งขยะและลดปริมาณขยะในชีวิตประจำวันอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter กับเราได้ ด้วยการแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัวมาได้ที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ